สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ ยู เอส Agent หรือว่า John Walker กันต่อดีกว่า หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำคลิปวิเคราะห์ว่าโล่ของเขาอะทำมาจากอะไรกันแน่ ทีนี้เองอะเราจะมาพูดถึงความแข็งแกร่งของเขานะครับผม ซึ่งเราก็จะเอาเรื่องราวใน MCU เนี่ยเป็นหลักซะส่วนใหญ่ แล้วก็อาจจะมีการ reference มาจาก comic สักเล็กน้อย เพราะว่าถ้าจะถามว่ามันจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมมันคงไม่ได้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่าบริบทอะไรต่างๆ หรือว่าจุดกำเนิดเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมในหนังเองอ่ะมันก็ตามรอยใน comic นั่นแหละครับผมอาจจะแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่าเทรนด์เนี่ยไปในทางเดียวกัน เช่นสมมุติว่าโหสไปเดอร์แมนแม่งแข็งแกร่งมากใน comic เป็นยังไง ในหนังก็ต้องเอาแบบนั้นมาด้วยส่วนหนึ่งถูกไหมอาจจะไม่ได้โชว์ถึงความแข็งแกร่งเท่าใน comic หรือว่าอาจจะทำได้มากกว่าในบางทีอะไรแบบนี้ครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็คือไปในทางเดียวกัน ทีนี้เรามาพูดกันถึงหัวข้อนี้ดีกว่าหลายๆคนนะอยากรู้เหลือเกินว่า ถ้าเอาตัวของสตีฟ โรเจอร์ Captain America มาเจอกับจอห์นวอลเกอร์ ยู เอส Agent เนี่ยเอามาสู้กันเลยอ่ะใครจะชนะนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าอิงกันตามในหนัง หรือว่าอิงกันตามใน comic เนี่ยนะครับผมต้องบอกไว้เลยว่ามันอยู่ที่อะไรรู้ไหมมันอยู่ที่ปลายปากกานักเขียนครับ เราจะเขียนเนื้อเรื่องให้เป็นยังไงมันทำได้หมดนั่นแหละ จะเอาตัวละครที่อ่อนกว่ามาชนะตัวที่เก่งกว่า หรือว่าเอาตัวที่เก่งกว่าตบตัวอ่อนๆแบบง่ายๆเลย มันทำได้ทุกรูปแบบนะครับผม มันอยู่ที่เนื้อเรื่องนั้นจะพาไป แต่วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกัน จากข้อมูลที่มีเกี่ยวกับพละกำลังความแข็งแกร่ง แล้วก็ skill การต่อสู้แล้วกันนะครับ แล้วก็ความแตกต่างกันของ Super Soldier Serum ที่ได้รับไปทั้งสองคนนี้มันเป็นยังไง อันนี้ based on MCU ซะส่วนใหญ่แล้วกัน เรามาเริ่มกันที่ Captain America สตีฟโรเจอร์ของเราดีกว่านะครับผมเรียกได้ว่าแทบจะเป็นขวัญใจของทุกคนกันเลยครับ ตัวของสตีฟโรเจอร์เองเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Super Soldier นั้นตั้งแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผม โดย Super Soldier Serum ของเขาเนี่ยถือได้ว่าเป็นอันที่ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็เป็นอันเดียวเลยที่ทำออกมาได้ แล้วก็ไม่สามารถ Copy มันออกมาได้นะครับผมถูกสร้างโดยดรเออร์สกินนะครับ นอกจากเซรั่มนี้เนี่ยจะให้พละกำลังแล้วนะครับผมมันก็ยังทำให้ร่างกายเนี่ยกล้ามบึกขึ้นมาด้วย เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าสตีฟโรเจอร์ในตอนแรกเนี่ยโอ้โหผอมแห้งราวกับถั่วงอกเลยถูกไหมพอได้รับเซรั่มเข้าไปเนี่ยโอ้โหกล้ามแม่งบึกขึ้นมาถามว่าอันเนี้ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับผมหนึ่งเลยครับให้พละกำลังมหาศาลกลายเป็น superhuman ขึ้นมานะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยก็ยังวิ่งเร็วกว่าคนปกติมี regeneration ที่เร็วกว่าคนปกตินะครับผมแล้วก็มีการทำงานของระบบเผาผลาญที่เร็วกว่าปกติทำให้เขากินเหล้าเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เมาและยังเพิ่มความแสดงออกทางอารมณ์ได้ด้วยเช่นคุณเป็นคนดีเนี่ยคุณก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับแต่ในขณะเดียวกันอย่างในกรณีของเลสเกาอย่างเงี้ยยิ่งเราเป็นคนเลวอะเราก็จะยิ่งเลวออกมามากขึ้นนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยสตีฟโรเจอร์เนี่ยนะครับผมก็มีความแข็งแกร่งที่เหนือมนุษย์มากๆอาจจะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ธรรมดาเนี่ย สี่ถึงห้า เท่าเลย หรืออาจจะมากกว่านั้นในบางกรณีนะครับผมใน หนังกัปตันอเมริกาเองเนี่ยช็อตที่เรียกได้ว่าเป็นการโชว์ให้เห็นถึงพลังของกัปตันอเมริกาที่สุดเนี่ยมาจาก Winter Soldier นะครับก็คือช็อตที่กัปตันเนี่ยได้ดึงรั้งเฮลิคอปเตอร์เอาไว้นะครับในช็อตนั้นเนี่ยได้มีการประเมินออกมาว่าแรงที่ใช้เนี่ยที่สามารถดึงเอาไว้ได้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ สี่ถึงห้าพัน ปอนด์นะหรือราวๆ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสอง ตันนะครับผมก็นับได้ว่าเยอะมากๆเลยส่วนในกรณีอื่นๆเนี่ยแรงของสตีฟ โรเจอร์เองอ่ะก็สามารถออกแรงได้ราวๆ ห้าร้อยถึงเก้าร้อยสิบ กิโลนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยอีกหนึ่งจุดสำคัญที่สามารถเอามาพูดได้ว่าสตีฟ โรเจอร์เนี่ยน่าจะเหนือกว่าตัวของจอห์นวอลเกอร์อย่างแน่นอนนั่นก็คือประสบการณ์การต่อสู้ของเขานะครับประสบการณ์การต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่สองก็เรื่องหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถูกแช่แข็งมาและตลอดเรื่องราวอเวนเจอร์เนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอเวนเจอร์ภาคแรกกัปตันภาคสองกัปตันภาคสามหรือว่าจะเป็นใน Age of Ultron ใน Infinity War เองโอ้โหสตีฟ โรเจอร์เนี่ยได้ต่อสู้มาอย่าง ยากเย็นแสนเข็ญแล้วก็ต่อสู้ในหลากหลายสไตล์ได้เจอคู่ต่อสู้ในหลากหลายรูปแบบมีการฝึกมีอะไรอย่างเต็มที่นะครับผมทำให้สตีฟ โรเจอร์เนี่ยบอกไว้เลยว่าสุดจัดๆนะครับเรื่องประสบการณ์การต่อสู้และภาวะผู้นำที่นี้เองเนี่ยเรามาดูทางฝั่งของ ยู เอส Agent กันบ้างดีกว่าตัวของ ยู เอส Agent หรือว่า John Walker เองเนี่ยนะครับผมมีอายุน้อยกว่าสตีฟ โรเจอร์เยอะนะครับแล้วก็ประสบการณ์การต่อสู้เนี่ยก็ต้องพูดเลยว่าน้อยกว่ามากๆแถมประสบการณ์การต่อสู้ส่วนใหญ่นั้นยังสู้กับคนธรรมดาที่ไม่ได้เป็น super soldier ด้วยอาจจะมีการต่อสู้กับ super soldier บ้างเกิดขึ้นที่เราได้เห็นกันใน Falcon and Winter Soldier นะครับผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเทียบกันนะความหลากหลายในการต่อสู้ตัวของ Steve Rogers ไม่ได้เจอแค่ super soldier ถูกไหมแต่เจอไปหมดเลยนะครับเจอแม่งยันเอเลี่ยนนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันมีความหลากหลายแล้วก็การ adapt ที่ดีกว่าอยู่แล้วตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ายังไงซะ Steve Rogers เนี่ยก็ดูจะมี skill การต่อสู้และรวมไปถึงภาวะผู้นำที่มากกว่าตัวของจอห์นวอลเกอร์แบบเห็นได้ชัดทิ้งเป็นทุ่งขาดเป็นไม้นะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับผมที่เรียกได้ว่าสตีฟโรเจอร์เนี่ยเทียบไม่ได้กับตัวของจอห์นวอลเกอร์เลยครับและจอห์นวอลเกอร์เองเนี่ยก็ได้โชว์สิ่งนี้ให้เห็นอย่างชัดเจนมาในหนัง Thunderbolt นั่นก็คือพละกำลังของเขานั่นเองแม้ว่าเซรั่มของจอห์นเนี่ยจะไม่ใช่เซรั่ม original เหมือนกับที่สตีฟได้จากเออร์สกินแต่เซรั่มของจอห์นเนี่ยถูกสร้างโดยตัวของวิลเฟรดเนเกลที่ตัวของเขาเองได้สร้างเซรั่มนี้นะครับผมมาจากเลือดของไอเซียแบรดลีย์หรือว่าแบล็กกัปตันอเมริกาแล้วก็ใช้โดยพวก Flag Smasher ด้วยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เห็นเลยว่าทุกคนที่ใช้อ่ะก็ได้พละกำลังเหนือมนุษย์มาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อมาแบบทางฝั่งของสตีฟโรเจอร์นะครับแต่ตรงนี้เองอ่ะไม่ได้มีระบุนะครับผมว่ามันให้พละกำลังมากเท่าไหร่แต่ละคนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีพละกำลังไม่เท่ากันนะครับผมและถามว่าทำไมตัวของจอห์นวอลเกอร์หรือว่า ยู เอส Agent เนี่ยถึงมีพลังเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา นั่นเป็นเพราะว่าการที่เขาจะได้รับเลือกมาเป็น Captain America คนใหม่เนี่ยตัวของเขาเป็นยอดทหารมาอยู่แล้วนะครับผมตัวของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะ perfect ในทุกด้านมันตั้งแต่เริ่มเลยในด้านพละกำลังและการต่อสู้ คือเราเห็นคลิปฝึกของเขาอ่ะก่อนที่เขาจะเป็น super soldier อ่ะเขาก็โยนโล่ได้แทบจะเหมือนกับ Captain America อยู่แล้วนะครับผมมีความแข็งแกร่งมีความแม่นยำที่เยอะมากๆ ตรงนี้พอเขาได้เซรั่มเข้าไปมันยิ่งทวีคูณความแข็งแรงให้กับเขานะครับผมมากกว่าที่มันให้กับอย่างชาลีมอร์แกนเทาหรือว่าให้กับคนอื่นๆใน Flag Smasher เพราะว่าคนอื่นๆน่ะมันมาจากการเป็นคนธรรมดา แต่จอห์นเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็นยอดมนุษย์ตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วอะแล้วมันบวกเพิ่มเข้ามาอีกมาเลยทวีคูณเข้าไปนะครับทำให้จอห์นเนี่ยมีพละกำลังที่มากมายมหาศาล และจากช็อตกระโดดที่เราเห็นในหนัง Thunderbolt เนี่ยยังไงซะก็มากกว่าสตีฟโรเจอร์อย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งตรงนี้มันก็จะไปตรงกับใน comic เหมือนกันครับ ใน comic เองเนี่ยทางฝั่งของ ยู เอส Agent หรือว่าจอห์นวอลเกอร์แข็งแกร่งกว่าสตีฟโรเจอร์มากๆเลยนะครับไม่ได้แข็งแกร่งกันแบบเท่า สอง เท่าอ่ะแข็งแกร่งกว่าเป็น สิบ เท่าเลยนะครับผมถ้าเราไปดูใน Marvel Encyclopedia เนี่ยเขาจะบอกว่า Captain America ในเวอร์ชันของ comic เนี่ยนะครับมันดูจะอ่อนแอยิ่งกว่า Captain America ในเวอร์ชันของ MCU นะเพราะในหนังสือ Encyclopedia ของ comic เนี่ยได้บอกว่ากัปตันนะมีแรงเนี่ยนะครับผมราวๆแบบมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดอะก็คือสามารถยกได้เนี่ยราวๆสามร้อยหกสิบสามกิโลนะครับผมนี่คือการจัดอันดับความแข็งแกร่งของสตีฟโรเจอร์ที่มีมาใน comic แต่ในบางกรณีเนี่ยมันอาจจะมากไปกว่านั้นได้นะครับผมเช่นแบบโอ้โหอยู่ในสถานการณ์หนีตาย หรือว่าอยู่ในการต่อสู้ที่อะดรีนาลีนมันหลั่งมากๆ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็อยู่ราวๆนั้นนั่นแหละครับก็คือระดับแบบแปดร้อยปอนด์หรือว่าเกือบๆสี่ร้อยกิโลแต่ที่นี้เองอะจอห์นวอลเกอร์ใน comic เนี่ยนะครับผมความแข็งแกร่งอ่ะมันอยู่ที่ สิบ ตันขึ้นนะครับผมคือระดับ สิบ ตันน่ะก็ระดับเดียวกับแบบเอาไปเปรียบเทียบได้กับสไปเดอร์แมนน้องๆเลยคือสไปเดอร์แมนอาจจะแข็งแกร่งกว่าอยู่ในระดับหนึ่งสไปเดอร์แมนเนี่ยถูกจัดอยู่ในคลาส ยี่สิบห้า นะครับผมก็คือยกได้ราวๆ ยี่สิบห้า ตัน หรือว่าประมาณ สองหมื่นสองพัน กิโล ในขณะที่ตัวของจอห์นเนี่ยอยู่ในระดับ สิบ ตันนะครับผมก็คือราวๆ เก้าพัน กิโลซึ่งถ้าหากมาเทียบกับสตีฟแล้วเนี่ยตัวของจอห์นน่ะแข็งแกร่งยิ่งกว่าสตีฟมากกว่า ยี่สิบ เท่านะครับผมในพละกำลังอะเนาะถึงแม้ว่าในหนังเองอะมันคงไม่ได้ถึงขนาด ยี่สิบ เท่าหรอกนะครับมันเยอะเกินไปอันนั้นนะถูกไหมมันจะดูแบบผิดมนุษย์มนาเกินนะครับผมแต่ว่าจากเห็นช็อตกระโดดที่กระโดดในอุโมงค์ของออกคอปส์อะมันกระโดดขึ้นไปแบบโคตรเวอร์ถูกไหมมันแบบปุ้งกระจุยเลยตอนแรกเราอาจจะไม่ได้คิดว่าจอห์นมันจะแข็งแกร่งขนาดนั้น ซึ่งถ้าอิงไปตาม comic อะจอห์นมันก็แข็งแกร่งขนาดนั้นจริงๆนะครับผมก็คือเรียกได้ว่าด้านพละกำลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับยังไง ยู เอส Agent ชนะขาดนะครับผมแต่ว่าในการต่อสู้จริงเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าพละกำลังถูกไหมไม่ว่าจะเป็นการใช้สถานการณ์โดยรอบการใช้ปัญญาหรือว่าเทคนิคการต่อสู้เนี่ยก็อาจจะทำให้การต่อสู้เนี่ยสูสีกันได้ ซึ่งถ้าเรามาดูกันนะสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่สามารถตอบได้ว่า เราจะฟันธงยังไง ถ้าจะบอกว่าสู้กันจริงๆ เพราะว่ามันต้องอยู่ที่บทถูกป่ะ บทมันจะให้ใครชนะก็ได้ แต่เอาเงี้ยพูดถ้าตามร่างกายจริงๆเนี่ยนะครับผม เอาทั้งใน comic แล้วก็ในทางฝั่งของในหนังเลยอะยังไงตัวของจอห์นวอลเกอร์ก็แข็งแกร่งกว่าสตีฟโรเจอร์มากๆครับ ใน comic เนี่ยอาจจะ ยี่สิบ เท่าถูกป่ะ แต่ผมคิดว่าในหนังเนี่ยดูจากการแสดงของเขาดูจากบทของเขาใน Thunderbolt อ่ะมันคงไม่ได้ถึง ยี่สิบ เท่าหรอก มันอาจจะสัก สาม เท่า สี่ เท่าอะไรแบบนี้คือสตีฟโรเจอร์เราเห็นเขากระโดดเนี่ยกระโดดข้ามตึกได้ถูกปะอันนั้นก็ดูเป็นการใช้แรงที่มากของเขาแล้วไอการกระโดดข้ามตึกอ่ะก็ใช้แรงเยอะมากๆนะจริงๆมันยากมากๆแต่อย่างจอห์นอ่ะมึงกระโดดราวกับบินอ่ะเหมือนซูเปอร์แมนกระโดดข้ามตึกอ่ะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นแบบตึกสัก สี่ห้า ชั้นนะผมคิดว่าจอห์นกระโดดขึ้นได้นะครับผมเพราะว่าอย่างในอุโมงค์ของออกคอบแบบมันก็ลึกมากๆนะเรียกได้ว่าลึกหนึ่งไมล์เนี่ยมากกว่าเบิร์จคาลิฟานะครับผมมันสูงมากๆจริงเพราะฉะนั้นเองอ่ะจอห์นอาจจะกระโดดไม่ได้ถึงยอดหรอกแต่ว่ากระโดดไปเนี่ยก็อย่างน้อยก็มี สามสี่ร้อย เมตรได้ครับผมเพราะว่าหนึ่งไมล์เนี่ยมันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรถูกไหมมันเยอะมากๆกระโดดได้สัก สามสี่ร้อย เมตรเนี่ยก็ตึกเป็นสิบชั้นแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยยังไงซะดูในหนังอะไอช็อตเนี้ยมันคือช็อตที่โชว์พลังของจอห์นแบบเต็มๆเลยถึงแม้ว่ามันจะกลายเป็นช็อตตลกที่ร่วงลงมาแปะก็ตามอ่ะแต่เราก็เห็นเลยว่าเขาแข็งแกร่งมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเวอร์ชั่นของหนังเองอ่ะยังไงจอห์นก็แข็งแกร่งกว่าสตีฟโรเจอร์แน่นอนครับใน comic ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมแข็งแกร่งกว่าเกือบ ยี่สิบ เท่านะครับผมถ้าดูกันตาม Encyclopedia นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกออกมาแต่ความแข็งแกร่งกว่าไม่ได้แปลว่าต่อสู้ชนะนะอันนี้ผมก็บอกไว้ก่อนเพราะว่ามันมีหลากหลายปัจจัยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสถานที่อุปกรณ์เทคนิคการต่อสู้หรือว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าณตอนนั้นอะไรเต็มไปหมดเลยมันยังมีอะไรอื่นๆให้คิดอีกมากมายแต่ถ้าพูดถึงแค่ความแข็งแกร่งเนี่ยยังไงผมฟันธงเลยจอห์นแข็งแกร่งกว่าเยอะนะครับผมไม่แค่แข็งแกร่งกว่าด้วยแข็งแกร่งกว่าเยอะซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยมันก็มาจากความที่ว่าตัวของจอห์นเองอ่ะแทบจะเป็นยอดมนุษย์อยู่แล้วในขณะที่สตีฟโรเจอร์มึงเป็นมนุษย์ถั่วงอกอ่ะได้เซรั่มไปทั้งคู่ไอคนที่แบบแข็งแกร่ง สุดๆอยู่แล้วอ่ะคือเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เท่าสตีฟโรเจอร์ตอนได้เซรั่มแล้วอ่ะแต่ก็เกือบๆเท่าอ่ะบวกคูณกับเซรั่มเข้าไปอีกมันเลยโหดกว่ามากๆแต่ในทางเดียวกันสตีฟอ่ะมันเริ่มจากแบบแทบจะติดลบอ่ะมันเลยบวกเข้ามาได้ขนาดนี้ก็โหดจัดแล้วนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ